ที่สำคัญของภาษาไทยนะแล้วก็ถ้าเรารู้จักใช้เนี่ยมันจะช่วยให้รูปประโยคของเราเนี่ยกระชับ คำผสมสารพัดอวัยวะมันจะเป็น ชุดคำที่เยอะที่สุด คือที่จริงเนี่ยมันมีคำผสมสารพัดสัตว์เนี่ยก็เยอะแต่สารพัดสัตว์เนี่ยไม่เอามาให้เล่นเพราะว่าเวลามันไปใช้ในเรื่องแปลแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าก็เลยคิดว่าเอาอันที่มันมีประโยชน์ นะไอ้เบ่งตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่า ไอ้นะเขาต่อด้วยอวัยวะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก๊อปมาจาก ไฟล์แสดงให้เห็นความสง่าผ่าเผยเป็นต้น shoulders back
เบ่งกล้ามเหรอ
ไม่ใช่เบ่งอย่าไปดู แสดงให้เห็นความสง่าผ่าเผยเป็นต้น shoulders back ทำอะไร เฮ้ยอกผายไหล่ผึ่งมันเป็นลักษณะของคนคนนั้นอันนี้มันเป็นอาการที่ทำกริยาที่ทำ
ยืดอกไหล่
ยืดอก นะไอ้ shoulders back เนี่ยเจอบ่อยอันดับหนึ่ง ยืดอกเนี่ยนะภาษาอังกฤษเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือว่า square your shoulders
คอ
square your shoulders ทำไหล่ของคุณให้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> นะแต่ shoulders back นี่เจอบ่อยกว่าแล้ว square your shoulder ทีนี้มันมีสำนวนอื่นๆอีกแต่ไม่เล่าเพราะว่ามันเจอไม่บ่อยไม่ยอมเชื่อฟังหรือทำตามใครง่ายๆ stubbornness
หัวรั้น
หัวรั้นก็ได้แม้ไม่ตรงเฉลยแต่ถ้าแปลมานี่เอาเพราะว่าไอ้คำผสมสารพัดหัวเนี่ยนะรองจากใจเนี่ยอวัยวะที่ใช้บ่อยเนี่ยคือหัว ไอ้ตอนที่มีพจนานุกรมเนี่ยรอยอินเนี่ยเปิดคำว่าหัวแล้วนั่งอ่านไป
อืม
เข้าใจป่ะคือไอ้การอ่านพจนานุกรมเนี่ยมันไม่ใช่อ่านจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูก มันอ่านไอ้พวกอย่างเงี้ยอ่านหัวหัวเสร็จไปอ่านมืออ่านเนี้ยไปอ่านหูอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะมันอันนี้เราจากหัวรั้นก็คือ
หัวแข็ง หัวดื้อ
หัวแข็งนี่มันเป็นนิสัย
อ๋อ
เป็นนิสัยนะซึ่งแปลได้สองอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันไม่เชื่อในลักษณะที่ใครพูดอะไรมาเนี่ยมันไม่เชื่อแต่เป็นนิสัยแกอีกอันหนึ่งเนี่ยเด็กคนนี้หัวแข็งนะตากฝนมาไม่เป็นหวัด
ไม่เชื่อ อ๋อ
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆหัวแข็งมีสองความหมายนะเพราะฉะนั้นต้องเปิด ขยันเปิดพจนานุกรมก็คือหัวดื้อ
หัวดื้อ
หัวรั้นก็ได้นะ ข้อนี้ยากหน่อย มีอาการเวียนหัวเห็นอะไรพร่าไปหมด Somebody's head is spinning
หัวหมุนเหรอครับ
ไม่ใช่หัวหมุนหัวหมุนภาษาไทยแปลว่ายุ่ง
หัวปั่น
หัวปั่นก็ยุ่งหัวปั่นกับหัวหมุนแปลเท่ากัน ไม่ใช่หัว
ตาลาย ตาลาย
มันมักจะใช้คู่กับตาลาย แต่อวัยวะไม่ใช่ตาอวัยวะอยู่คำที่สอง
เวียนหัว
เวียนหัวตาลายไม่ไป
อะไร
อวัยวะไม่ใช่หัว
อะไรอยู่คำที่สองนะเอาใหม่ฮะ
อวัยวะอยู่คำที่สอง
ตาลายไม่ต้องลืมนะพูดตา
อ่ะใบเพิ่มอวัยวะชิ้นนี้มีหอหีบนำ
หน้า
หน้าอยู่ข้างหลัง มืดหน้าหน้ามืดมันแปลว่าเป็นลม มืดหน้าเนี่ยคือเวียนหัวเห็นอะไรพร่าไปหมดซึ่งบางครั้งเนี่ยเขากลัวว่า คนอ่านจะไม่เข้าใจเขาก็ใช้ว่ามืดหน้าตาลายอันนี้ผมนึกภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไม่มีภาษาอังกฤษ
ตกตะกอน
นอนก้น Make a superhuman effort to recall โอ้โหมึงโคตรเวอร์เลยกัน
เค้นสมองเหรอ
เค้นสมองอันนี้นิยามดี
ไม่กล้าสู้
เพราะเคยต่อสู้กันแล้วสู้ไม่ได้
เป็นไม่กล้าสู้ต่อสู้กันและสู้ไม่
สาเหตุมา สาเหตุของไอ้สำนวนนี้น่าจะมาจากกุมภกัน กุมภกันเนี่ยสู้กับสุครีพครั้งแรกแล้วสุครีพแพ้กุมภกันหนีบเข้าเนี้ยแล้วจะเหาะกลับลงกาไอ้หนุมานเห็น เหาะขึ้นไปแล้วก็กัดกุมภกันอันเนี้ยครั้งที่สองเนี่ยตอนที่กุมภกันไปทำพิธีรดน้ำหนุมานตามไปทำลายพิธีสู้กันไม่กี่คำกรกุมภกันแม่งเหมือนนึกได้วิ่งเข้ากรุงลงกา กลัวถูกกัดอีกที
ก้มมากัด
อวัยวะอยู่หน้าหรือหลังคะ
อยู่ข้างหลังฮะ
รามือ
ไม่ใช่
ออมือ
รามือออมมือรามือนี่คือไม่ทำแล้วออมมือนี่คือว่าอ่อนข้อให้ ไม่เกี่ยวกับมือ
อ้าว
รามือเดี๋ยวเอา
ไม่เกี่ยวกับมืออีก
เอาอุตส่าห์ใบ้ว่ากุมภกันถูกหนุมานกัดอ่ะ
คำว่ามือใช่ไหม คำว่ามือใช่ไหม
ไม่ใช่
หน้าปะคะ
ปาก ปาก
ใช้อะไรกัดอ่ะ
ฟัน
ฟัน
เขี้ยว
อะไรอะฟัน
เขี้ยว
เข็ดเขี้ยว แต่คนที่ขบสำนวนนี้แตกเนี่ยไม่ใช่ผมนะเติมวิทย์เพื่อนสนิทผมแต่เขาไม่มั่นใจมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขามาถามผมว่าเฮ้ยเข็ดเขี้ยวเนี่ยมันมาจากกุมภกันหรือเปล่าวะ
โอ้
คือเขาถามผมอย่างนี้เขาไม่ต้องเล่าไงว่าอะไรยังไงผมรู้เรื่อง
ใช่ เข็ดที่โดนเขี้ยวจมมาแล้ว
ผมก็เลยบอกเป็นไปได้เป็นไปได้
เข็ดเขี้ยวใช่
รับมุกกันทัน
ที่บอกว่ามากันตั้งสามคนคุยกันสองคน
ไม่อยากคุยด้วยสิ
ลำบากใจ
ลำบากใจเพราะต้องแบกภาระไว้มาก
มาก หนักอก
หนักอก
นั่นอก
ปัญหาหนักอก
หางเสือ
หางเสือ
หางเสือทีนี้ไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ใช้ หางเสือแล้วไง มันใช้ไอ้เนี่ย ซึ่งนักแปลแม่งแปลมาว่าพวงมาลัยเรือกูละกุ้มใจเลย เขาเรียกว่าอะไร
บางเหียนไม่
บางเหียนมันม้าเว้ย
นะมันติดอยู่ที่ปากเลยนะเดี๋ยว
เออ ติดอยู่อ่ะ
เขาเรียก ที่กะลาสีเชิดชัยนะ
กันไม่ใช่กันเชียงเหรอ
ไม่ใช่
หมุน
วงล้อเนี่ย
หรือว่าไอ้อย่างนี้ถ้าเรือสปีดโบ๊ทมันจะท่านี้ถ้าเรือข้ามฟากมันจะท่านี้
อ่า
เขาเรียกว่า
เป็นศัพท์โบราณเหรอครับ
ฮะ
เป็นศัพท์โบราณ
ไม่โบราณ
ไม่โบราณแหละ
พวงมาลัยเหรอ
ไม่ใช่พวงมาลัย
พวงมาลัยมันใช้กับเรือไม่ได้
พวงมาลัยรถ
ไม่ย่านางใช่
แม่ย่านางอยู่ที่หัวเรือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ยนางเดี๋ยวก็ได้เจอหรอก
เอาอย่างนี้ใบอย่างนี้มันเป็นชื่อจังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
ทำงาน
พังงาพังงา
พังงา
เอ
โอ้
เปิด
อ
คำโบราณจริงเลยครับ
กู
มันคือพังงา
โบราณมากเลย
ถามกูว่าอะไร
ไม่เคยได้ยิน
ถามกูว่าพวงมาลัยเรือ
พังงาเหรอ
ทำงาน
อ๋อ
แล้วมันก็ขึ้นนะคะ
แล้วอาจจะไม่ค่อยได้อ่านภาษาไทยมา
พังงาเหรอครับ
พังงาพังงา
ใช่ พูดจาเหน็บแนมด้วยคารมคมคาย อันนี้ตอนที่ผมเห็นเนี่ยทีแรกนะผมนึกถึงพี่มนัญญา นักเขียนนักแปลของเราเขาเป็นนักแปลเนี่ย เขาเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเชิญเขาขึ้นเวทีบ่อยมากแล้วผมก็เคยขึ้นเวทีกับพี่เขาทีหนึ่งพี่เขาเหน็บบรรณาธิการแต่ละทีเนี่ย
แสบ
ไม่มีคำหยาบเลยนะแต่คารมคมคายมาก
เสียงเนิบ
เล่นลิ้น
แต่เจ็บ
อวัยวะอยู่ข้างหน้า
ปากตะไคร้
ปากจัด
ปากอย่าเล่นท่ายากไอ้ปากจัดมันด่าพี่
ปากจัด ปากจัด ด่า
แหนบแน
ปากคม
ปากคมเออ
ปากคม
เที่ยว
ไอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่ถูกพาไปเนี่ยมันมักจะเมา
ยูปี
หิ้วปีกพอบอกมักจะเมานี่รู้เลย ขอเล่าเหรอ
มันง่ายเลย
วุฒิขอเล่า ได้แต่สั่งการให้ผู้อื่นทำไม่ลงมือทำเอง
ชี้นิ้ว
ชี้นิ้วเป็นอาการที่ไม่ดีนะอย่าไปทำนะ เห็นว่าดีและพอใจโอ้โหพี่ คือพอเวลาเราส่งงานเข้าไปอย่างเงี้ยแล้ว
ลำคอใช่ไม่ใช่
อาการที่บรรณาธิการไม่เห็นภาษาแบบนี้มานานแล้วเรียกว่ามันไปจุดๆกรรมการ
อ๋อ
ติดตา
ถูกใจ
หน้าตา
เข้าตา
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 เออ
เตะตานี่มันคือมันแปลเหมือนสะดุดตาสิ่งนี้มันโดดเด่น
สะดุดตา
เข้าตากรรมการ
เข้าตากรรมการเนี่ยเข้าใจว่านะผมเข้าใจว่ามันมาจากมวยไทย คนที่ทำให้ผมเข้าใจเช่นนี้เนี่ยก็คือ ชื่ออะไรว่าไม่ได้โมสมรักคำสิง
อ๋อ
สมรักคำสิงก็สอนน้องๆเนี่ยเขาบอกเวลาคุณต่อยคู่ต่อสู้เนี่ย คุณต่อยแล้วอย่าพึ่งชักหมัดกลับต่อยแล้วคาให้มันเข้าตากรรมการนี่พี่เขาร้ายขนาดนี้อันนี้สามพยางค์อวัยวะอยู่ข้างหน้า รับฟังแล้วตีความไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีลักษณะไปทางที่ไม่ดี
หูครับ
หูแน่นอนหูอะไร
หูเบา
เฮ้ยหูเบาแปลว่าเชื่อง่าย
หู รับฟัง
อีกสองพยางค์
ไม่เข้าหู
กูหาเรื่อง
หูหาเรื่อง
เออ
ไม่เข้าหูนี่คือคนที่เข้ามาพูดกับเราแล้วเรารู้สึกไม่สบอารมณ์ไม่เข้าหูพูดจาไม่เข้าหู
ใช้ประโยชน์ได้
เหมาะใจพี่ก็โอ้โหแปลซะเวอร์เลยสำหรับประจำตัว
อะไรเนี่ยเหมาะใจ
พอตัว
อุ่นใจ
ไม่ใช่ไอ้นี่เราจะพกไปเรื่อยเลยไง อ่ะอย่างสมมติเป็นอาวุธอย่างเงี้ย
คู่กาย
คู่ใจ
คู่อะไรกันแน่
คู่กาย
คู่มือ
คู่มือคู่มือ แปลซะเกินเยอะเชียร์
ขัดขา
ขัดขาหรือขัดแข้งขัดขาก็ได้แปลอย่างเดียวกันนะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยให้ผมเลือกนะผมเลือกสั้นผมเป็นคนขี้เกียจ คือคนไทยเป็นคนขี้เกียจจริงไหมอันดับหนึ่งของโลกอ่ะสอดของปลอมไว้ข้างในอันนี้มันมักจะใช้กับเงิน
ยัดไส้
ยัดไส้
ฟังดูแบบว่าทำของปลอม
ยัดไส้ เริ่มทำ <laughs> พี่แปลเหมือนไม่แปล <laughs> ลงมือ
ง่ายง่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามแปลว่าเริ่มลงมือ ห้ามเด็ดขาด เขาลงมือแปลว่าเริ่มทำไง สุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นสำนวนไทยไทยโคตรไทย คือ
ร่วมมือร่วมใจกัน
พี่เขาแปลแค่นั้นอะผมเลยเติมไปว่าเพื่อต่อสู้ศัตรู
จับมือ
มันเหมือนตอนที่ไทยใช้ดาบสู้อยู่อะแล้วเหลือกันอยู่แค่2คนศัตรูเพียบเป็น10แต่ไทยมักจะไม่แพ้นะเหลือ2ก็จริงเพราะมันใช้ท่านี้ท่านี้มันเป็นท่าที่ป้องกันตัวจากศัตรูได้
หันหลังชนกัน
หันหลังชนกัน